ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองช่อง Goldendown19นะครับซึ่งเนี่ยที่มีชื่อว่า King Legendary นะครับผมอัพคลิปก็ขอไปด้วยนะครับผมก็ได้ผมมังกรนะครับผมนะนี่ไม่ใช่ผมมังกรสิผล ไดโนเสาร์ครับ นะครับ ไปฟังเพชรไปสวย มาแปลงร่าง ใช่ไหมอุ้ยแปลงร่างก็ถึงกับตายเลยนะน้องๆอุ้ย damage แรงเนี่ย เหมาะการฟาร์มนั่นเนี่ยครับคุณผู้ชม damage แรงมันเมื่อครบเหมาะการฟาร์มไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับเนี่ย มาฟาร์ม ฟาร์มสวย มาทำอีกเพื่อน เอาอีกเอาอีก มาท่านผู้ชมต่ออุ้ยเพื่อนอย่าแย่งฟาร์มขอร้อง นะอย่าแย่งฟาร์ม เราขอร้องเถิด
กระซองไปไหน
เราขอร้องอย่าแย่งฟาร์มเถิดนะ สวย easy โอเค มันก็มันสามารถตีบอสตัวนี้ได้ ตัวไหนไม่รู้อ่ะ ตอน โอ้20ไม่ใช่เนี่ย บนแค่20 20อ่ะ ผมจะตีบอส20ผมจะไปตีบอส10นะครับ
เป็นไงบ้างคะ
เลเวล10ก็พอผมเนี่ย ฮะอะไรนะ ก็10ไปเอาเลยประกัน
เพื่อนคุณที่ไปตกด้านสมองมีเป็นสิบสิบคน ต้องมีสักคน
อุ้ยสองทีตายว่ะผมไม่ได้อัพนี่นี่
ผมนั่งเฉยๆที่ไหน ผมทำที่โทรรัฐบาลเร็วเขาผมทำหมดทุกอย่างแล้วไง
สวย
ไอ้เคสที่วันนั้น
มา
มันไม่เหมือนคนอื่น มันเป็นโรคใหม่กำลังรอการค้นคว้าอยู่ไม่ได้
สวย
คุณคิดว่าฉันไม่ได้ทำอะไรให้ลูกเลยเหรอ
ทำต่อคลิกต่อนะครับท่านผู้ชมฟังไปเรื่อยๆนะ
ตามสวดมนต์ทำสมาธิบ้าบอไม่เห็นทำเพื่อลูก แล้วมันช่วยอะไรไหม มันช่วยลูกฟื้นขึ้นมาได้ไหม
ก็คุณให้ฉันอยู่ตลอด ฉันไม่ได้เป็นหมอนะ ฉันทำ
เออ
ลูกฉันฉันก็รัก
โอ๊ย
ที่กี่ปี ผมต้องแหกปากบอกให้ว่ารักลูก
มา สวย
อยู่ลูกอยู่แต่ตัวแต่ใจไปอยู่ที่ผู้หญิงอื่นนั่นเรียกว่ารัก
มาเสร็จเรียบร้อยชมไปกันต่อนะ
รักลูก แล้วยังไง
มาผมจะไม่ตัดนะ มาทำกันต่อเลยครับมา
มันไม่เอา
อัพดีกว่าอัพ stat เมนู กดเมนูไม่ได้ stat ค่าผล แค่นี้7 point ข้าว เลือดเยอะๆมาเรียบร้อยเอ้ยผมผิด แค่นี้สเต็ปพอแค่นี้ ไม่ต้องช็อป นี่คืออะไรดาบ โค้ดโอเคออด มาสตูดิมันจะตีเข้าหรือเปล่า
ลืมไปผู้บริการ
พูดได้แค่นี้ ถือว่าดีดู อุ้ยแต่ skill ก็ เยอะนะครับ อาจได้3 นาทีเองนะครับเนี่ย พีก็เวล12แล้วนะเนี่ย
เพราะผมรักกาสลอง
สวย มา เอาเลยผู้ชมไป ไปกันต่อมา ไปกันต่อท่านผู้ชมแต่มันน่าจะยาก เบอร์2มันดีมากเลยเนี่ย
ผมว่าจะชาติใจ ช่วงนี้ อยากให้ในหลวงอยู่ห่างๆกาสลองไปก่อน
อ่อนใจต่อที่โต ไปสวยงามท่านผู้ชม ฟังกันยาวๆฮ่าฮ่าฮ่า
ผมเข้าใจ
สวย
ถ้าอย่างนั้นขอคุณนะกาสลองเลยว่าผมจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
ฟังไปเรื่อยก่อนไม่ฟังไปเรื่อยดีกว่ามันรู้สึกน่าเบื่อ วันนี้มันมีระบบภาษาไทยไหมเนี่ย ภาษาไทย นี่มันเดี๋ยวนี้มีหมุนไปด้วย
ยังดีแต่แต่งงานไปน้อยหนังจ้ะ
ขั้นต่ำอะไรอะ อะไรอะไม่รู้ อ๋ออ๋อ เอ้ยเมื่อฉันเถอะไม่เป็นไรมันจะออกไงอันนี้ มันคืออะไร มันคืออะไร อะไรเนี่ยไม่อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมผมก็ทำไม่เป็นเออช่างมันเถอะไป
หนีกะ
ใช่ ได้โปรดหนีไปกับผม
คือจนมันก็ติดระยะกันนะคุณผู้ชม
ถ้ากาสลองมั่นใจว่านายคล้ายจะเข้าใจความลับของเรา และยอมให้เราแต่งงานกัน ผมจะไม่พูดเรื่องนี้
74แล้ว โอ้โหแต่ละ skill ผมก็ไม่ไหวนะ
โอ้ฮักต้อง
ลองนี่มาก่อนไหม
ผมเองก็นอนคิดมาทั้งคืน
เมนู
ก็มีโอกาสว่านายคล้ายจะเห็นใจเรา
ค่าพลัง ผลไม้เยอะๆเอ้ยจะไปตีเบาะนั้น ไม่ใช่ปิด
นายเจ้า
มันจะปิด
ได้เวลาแล้วเจ้า หมอ
โอ้ช่วยยากช่วยยาก
ถ้าผมจะควักเอาเหงื่อออกก็ต้องไว้ปวดแขนของตางเจ้า
ช่วย โอ้โหเสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่ฝึก skill ได้แต่ skill ผมก็ไม่ไหวโอ้โหเยอะเกินน้องๆนะผมก็ค่อยทำนะ เป็นการต่อแบบไม่ต้องตัดต่อ
โอ้ อีนายก็ไปหา
มา ตามต่อ โอ้ทำต่อเสร็จไปเลยทั้งเสร็จ น่าเบื่อนะผู้ชมผมก็น่าเบื่อนะ
นี่ก็ไปเยี่ยมเพื่อนข้างบ้านที่นี่ที่หน้า
โอ้ยเหนื่อย
ข่อยก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง
มาไปกันสักตรงนี้ก่อน
บริษัทท้องถิ่น ไม่จะรู้
ไม่เอา
พูดกัน
เมนู
แล้วถ้าเกิดพ่อเลี้ยงก็น้อย
ค่าพลัง
ว่าเฮาจุ
4 พอยต์ให้เยอะเลย ต้องสนใจเลยเอ้ย
มึงจะต้องซ้อมซ้อมซ้อมมึงจะแต่งงานกับน้อย
ดึงติดดึงติดแค่ สวย
แต่พ่อเจ้า ชื่อหยัง
ตกลง
พวกมันก็ใส่ยังใส่ได้ยังไง
นั่นปลดสกิลเลย
จะรอที่
โอ้ยก็ออกทำไมเนี่ย
น้อยกัน เอาผมเรื่อง
โอ้ยตีเราตายเลย ตีที่ตายโอ้ยเคยว่า นี่ชิว นี่ชิวนะครับน้องๆ มาก็ทำแก๊ปต่อไปเรื่อยๆไม่ผลยาได้ผลยางอ่ะ ผลยางมันดี
ก็เลี้ยงน้อยจันมาอุ้ยธุระกันแคว้นกับเจ้า
ชูดูจู
เขาก็จะคุยรายละเอียดเรื่อง
จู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  จูจู จู ทำต่ออีก ขอบคุณ เอ้ยไม่โดน
ยากับข้าวเพิ่มอย่างกับบางอย่างนั่น
มาสวย สวยงาม
ท่านเตรียมการเข้า
โอเค ที่ผลได้ระบบเก็บกว่าผลทำผมบนพื้นจะถูกลบใน15 วิ อะไรเนี่ย อ๋ออะไรเนี่ย อะไรวะ มันหมดเวลาแล้ว
ไปบอกท่านหมอว่ารอก่อน
อะไรอ่ะอ๋อเหมือนการทำเหมือนกัน ลบออกที่คนทิ้งผลในที่ส่งผลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ผมก็ไม่รู้มาก น้ำชมไปกันต่อไปเลย มาเริ่ม
เลยนะ
ทำต่อเลยท่านผู้ชม ไปทำต่อ ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อเลยท่านผู้ชมไปเลยโอเคเรียบร้อยไป จะไปใส่จุดตรงนี้อ่ะ นั่นผมจะบอกว่าสกิลได้สักที สวยงาม
เรื่องหอกิ่งหอมั่น ผมได้เตรียมทั้งที่เป็นเครื่องประดับ
ผมก็เหนื่อยมาก
รวมไปจนถึงศิลาและยกวางไว้พร้อม
เมื่อไหร่จะฟาร์มถึงเวล100สักทีเอ้ยนาย
รับรอง สมเกียรติลูกสาวในแคว้นที่
ยินดีต้อนรับนะอ้อเลี้ยง
ก็เข้าใจว่ามันเหนื่อยเลย
แล้วเรื่องเพื่อนหอล่ะ อ้อเลี้ยงคิดไว้ว่าอย่างไร
น้อยจัน
เข้าใจแล้วผมฟาร์มแบบง่ายๆแบบสบายๆ
เป็นลูกชายคนเดียว ผมคิดว่าอยากให้เขาช่วยกิจการป่าไม้ด้วย
ใจสบายมาก เหมือนใส่จะไปที่หนึ่ง
น้องปิ่นจะเป็นลูกรักของเขากับแม่เปิ้ลเหมือนกัน แม่เปิ้ลก็อยากลูกของ
มา ทำธุรกิจต่อ จบเวลเยอะๆนะท่านผู้ชม
น้องสาวตกหลับนี่ เช้าก็ไปยักกันช่วยพ่อเลี้ยง
สู้กันมาเรื่องนี้ระดับแดงนะไอ้ผลมันไม่ใช่ผลไดโนเสาร์ครับอันนี้ระดับแดงนะครับท่านผู้ชม
แรง กับพิษบุญที่บ้าน ให้แม่ โถเอาหน้าน้อยจันกับพยักกันช่วยคุณ
ระดับแดงนะถือว่าดีโยเหมาะกับฟาร์มมาก
จะได้ไม่ต้องห่วงเมียตรงนี้ นี่
ถ้าน้องเขาคู่สะดวกใจที่จะอยู่ดูแลคุณลุงคุณน้าที่นี่
ฟาร์มต่อ
ผมก็ตามใจน้องเขาเลยครับ
มา โอ้ยกดไม่ได้ สบาย
เจ้า ขอไปช่วยแม่ยกกับข้าวนะเจ้า
ไป สวยมาก ไป ทำต่อ quest ต่อ ไปล่างเรียบร้อย
ลูกลงมาได้อย่างไร ข้าเจ้าบอกพ่อว่าจะลงมาช่วยแม่ยกกับข้าวเจ้า ลูกฟังไปเถอะ
มาสวย
แม่กับเจ้าจะทำกับข้าวเจ้า จะได้ไม่บอกตาเอง ลูกฟังไปเถอะ
อีสิบแล้วมันทำ ผมก็ฟาร์ม ค่าพลัง อารัมป้องกันอารัมดาบผมก็ไม่มีเนี่ย
แม่เจ้า
เราสั่งตัดกันไว้เนี่ย
ดาบพลังป้องกันพลังต่อสู้
เริ่มมาจากที่ รีดกันแล้วนะแล้วก็เริ่มเย็บแล้ว รับรอง ว่าสวยสมใจอย่างที่น้องต้องการเลย
ดีฉันนะเจ้า
อันนี้แค่นี้นะครับผู้ชมไม่มานะ ส่วนพลังดาบก็3ก็เรื่อยๆ <laughs> แค่นี้แล้วกันนะผู้ชมไป น้องผมจะตีมันเยอะเขาหรือเปล่า สิบกดลงเด็ดแล้ว มา หนึ่งตีเข้าเอ้ย สวย
น้องปี
โอ้โหสุดยอดไปเลย
แล้วบอกว่า
เริ่มโรบอทก่อนใช่ไหมเนี่ย
ที่
โดบอเกิด
เจ็บหัวเจ้า
บอกเกิดแล้วไปทำต่อ
รีบไปกินยาแก้ปวดก่อนนะเจ้า
ไม่ปิดก่อน
ไปเถอะลูก
มาเปิดก่อนใช่ มันเกิดว่าผมจะได้ดับเลย บอสมันไม่มีอาวุธ เขาบอกว่ามันต้องตีบอสตรงนี้อ่ะมันถึงจะได้อาวุธน่ะ ผมก็อยากได้อาวุธอ่ะ ไปใส่ก่อนได้เปรียบเลย เพราะว่าเปิดก่อนได้เปรียบ อย่าจะตายโอ้จะตายเอ้ยขอร้องขอร้องเอ้ยไม่ได้โอ้โหเสียใจ อุ้ย มันไม่ถึงหรอ ได้โอ้โหไม่ เสียใจเลย ไม่โอ้โหเสียใจเราไม่ได้ สวย เสียใจที่ผมไม่ได้อันนั้นเฮ้อ แต่ผมก็จะได้ มันจะบอกยังไม่เกิดสินะผมไปทำ quest อื่นก่อน ไอ้ quest ไก่อยู่ไหน quest ไก่อยู่ไหนอะไม่รู้อ่ะพี่ชม เราไม่ต้องเอา quest ไก่ก็ได้ นอนดี
กล่าวว่า
ไม่เอา quest ไก่
ต้องเขาที่ไหน
อร่อยเอ้ย มา ที่ปลดล็อก skill ได้แล้วอู้ดู skill ไหนไหมเมื่อกี้น่ะ อุ้ย skill ใช้ได้แต่ไม่เข้าเว้ย สวย
ที่ไงกันสวะ
อยากให้คนสมผลนะไม่มีใครสมผลนะไม่มีใครอยู่พี่ชมผมเหงาอ่ะ ไม่มีใครอยู่โอ้ยมีคนไทยทั้งนั้น วิอะไรเกิดเนี่ยแชงคูดเหรอ แชงคูดเกิดท่านผู้ชมซึ่งผมไม่อยากไปเพราะผมรู้ว่าแชมพูมันเวล 3,000 ซึ่งบอกว่า ฟาร์มกันยาวๆซึ่งผมอยากได้ผลยามากๆนะครับเพราะผมไม่มีผลยาเฮ้ยขอส่งผลให้หน่อย
แน่
please ส่งผลให้ยาหน่อยส่งผลยา
ผมจะดุ้งปี้
ขอร้องอยากได้ผลยาง
อยู่ดีๆก็มี เสด็จ
ไม่อยากได้ผลมังกรแล้วไม่ใช่ดิ
แล้ว
ได้ผลอะไรได้ผลอะไร เฮ้ยไม่เอา no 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 ผมไม่เอาผลยางครับพี่ผมอยากเอาเฮ้ยหยอกหยอกไม่ใช่ผลยางดิผมมีผลมังกรแล้วพี่ ไม่เอาผลมังกรนะครับ
ผลเลยนะ
พี่เข้าใจไหม ผมจะได้นี่ พี่ผมส่งผลให้หน่อยสิส่งผลให้หน่อย จะได้ผลแล้วพี่ตุ๊ฟี่ อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ก็ไปแล้วกันมาเข้าเคนเอ้ยใช่ด้วยพี่ส่งผลให้หน่อย แล้วเป็นเพื่อนในเซิร์ฟไม่เลย เขารับหมดละรับแค่นี้แล้วกัน ขอผมหน่อยพี่สวยหน่อยสวยหน่อย ไม่มีเงินครับพี่ โอ้โหใช่เอานี้เลยเอามานี้เลยเอานี้เลยพี่เอามานี้เลยชอบชอบเอามานี้เลยพี่ ผมมีผมโอ้โหพี่ผมชอบผมชอบผมชอบเอาผมแบบนี้เลยผมจะเอา ขึ้นไปไหนวะอุ้ยข้อแข็งจะจัด เขาไปตีเชง